อุ้ย เข้ามาแล้วเหรอครับ คุณยี่สุนนะครับ อายุ 47 ปีถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ แถวบ้านดิฉันน่ะไม่ได้เรียกยี่สุนเฉยๆนะ เรียกว่าแม่ยี่สุนค่ะ แล้วอายุ 47 เนี่ยเป็นอายุในบัตรประชาชนนะหมอ แถวบ้านถ้าเราแจกของกินน่ะเขาบอกดิฉันอายุ 30 กว่าๆเองค่ะ คุณหมอว่าไหม
อ๋อ ครับ ไม่ทราบว่าวันนี้คุณยี่สุนเนี่ยมีอาการผิดปกติตรงไหน หรือว่ามาตรวจตามนัดหมอเฉยๆครับ
อย่างนี้ค่ะคุณหมอเดิมอ่ะดิฉันเป็นความดันโลหิตสูงอยู่ค่ะแต่รักษาไม่ค่อยสม่ำเสมอหรอกแต่เผอิญในไลน์กรุ๊ปอ่ะคุณหมอมีไหมไลน์กรุ๊ปที่เขาส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารน่ะเขาบอกว่าเป็นความดันโลหิตสูงก็เป็นโรคไตได้แล้วจิตตกกลัวเป็นโรคไตค่ะ
จากที่หมอดูประวัติคุณยี่สุนเบื้องต้นนะครับพบว่าจริงๆเนี่ยคุณยี่สุนเนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูงมานานหลายปีละแต่ปัญหาคือคุณยี่สุนเนี่ยมารับยาไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยครับผมเลยอยากสอบถามคุณยี่สุนนะครับว่าปัจจุบันนะครับคุณยี่สุนยังรับประทานยาลดความดันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าความดันที่วัดในโรงพยาบาลเช้าเนี่ยสูงมากเลยครับ
อืม อืม เป็นไปได้ไหมวันนี้มาเจอหมอหน้าตาดีคุณหมอก็เลยความดันขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คือกินยาไม่สม่ำเสมอด้วยค่ะเพราะว่ามันไม่มีอาการหมอก็เลยกินบ้างไม่กินบ้างบางทียาหมดก็ไม่ได้มาตรวจนะให้ลูกน้องไปซื้อยาที่ร้านขายยามากินคราวเนี้ยพอเพื่อนเตือนในไลน์บอกว่าอุ้ยระวังเป็นโรคไตนะก็เลยตัดสินใจมาวันนี้ค่ะ
อ้อครับ
อ๋อคุณหมอคะมีข้อสงสัยค่ะเดิมเนี่ยเคยรู้มาว่าปกติโรคไตอ่ะมันเป็นจากเบาหวานแต่ดิฉันน่ะเป็นแค่ความดันโลหิตสูงไม่มีอาการเลยนะหมอมันจะเป็นโรคไตได้ด้วยเหรอคะ
จริงๆนะครับ
อืม
โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาเหตุอันดับต้นๆรองจากตัวโรคเบาหวานที่เป็นสาเหตุของภาวะโรคไตเสื่อมเรื้อรังเลยครับนอกจากนี้นะครับภาวะโรคไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยในระยะต้นๆเนี่ยมันจะไม่แสดงอาการอะไรเลยดังนั้นนะครับในคนไข้ที่มีภาวะโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยหมอแนะนำครับว่าควรจะต้องมีการตรวจคัดกรองการทำงานของไตอย่างน้อยปีละ1ครั้งครับคุณยี่สุน
ค่ะแล้วตรวจคัดกรองมันต้องทำยังไงบ้างคะหมอเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมจะต้องทำยังไงคุณหมอบอกหน่อยค่ะ
การตรวจคัดกรองการทำงานของไตเนี่ยง่ายมากเลยครับ เราจะตรวจอยู่2อย่างครับ อันแรกก็คือจะเจาะเลือดนะครับ เอาไปตรวจวัดการทำงานของไตก็คือค่า eGFR หรือค่าการกรองของไตครับ
อืม
อันที่2ก็คือเอาปัสสาวะของคุณยี่สุนนะครับไปตรวจดูว่ามีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะหรือเปล่า ถ้าเราตรวจพบความผิดปกติในครั้งแรกนะครับ ถัดจากนั้นอีก3เดือนเราจะมีการตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งครับถ้ายังพบว่ามีความผิดปกติอยู่ก็จะสามารถวินิจฉัยภาวะโรคไตเรื้อรังได้ และที่สำคัญนะครับ การตรวจเนี่ยทั้ง2อย่างเนี่ยถูกมากๆครับ แล้วก็ครอบคลุมทุกสิทธิการรักษา ทุกโรงพยาบาลก็สามารถตรวจการคัดกรองการทำงานของไตทั้ง2อย่างนี้ได้ครับ
ตรวจคัดกรองโรคไตก็ดูไม่ยากเนาะหมอเนาะตรวจเลือดกับปัสสาวะใช่ไหมคะตรวจเสร็จรู้ผลเลยเหรอหมอกลัวเหมือนกันนะว่าจะเป็นโรคไตเราตรวจคราวหน้าหรือว่าจะตรวจวันนี้เลยดีอะหมอ
ผมแนะนำคุณยี่สุนอย่างนี้นะครับควรรีบตรวจคัดกรองการทำงานของไตเลยครับเพราะว่าถ้าเราตรวจพบว่ามันมีความผิดปกติเราสามารถรีบให้การรักษาเพื่อชะลอภาวะไตเสื่อมได้ครับ
อ๋อ ก็คือถ้าเรารู้เร็วก็คือชะลอเร็วนะหมอนะถ้างั้นดิฉันตัดสินใจตรวจวันนี้เลยค่ะแต่เจาะเลือดกับตรวจปัสสาวะแล้วเรามาฟังผลวันหลังได้ไหมหมอพอดีดิฉันมีธุระนะคะ
อ๋อได้เลยครับคุณยี่สุนแต่ระหว่างที่รอผลตรวจเลือดแล้วก็ผลตรวจปัสสาวะนะครับหมอจะสั่งการรักษานะครับโดยให้ยาลดความดันโลหิตสูงคุณยี่สุนกลับไปรับประทาน
ได้ค่ะ
นะครับนอกจากเนี่ยคุณยี่สุนต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับหลักๆก็มีอยู่2อย่างครับอันดับแรกก็คือคุณยี่สุนจะต้อง งดหรือว่าลดอาหารที่มีรสเค็มนะครับอันที่2นะครับก็คือควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ครับยาที่หมอให้คุณยี่สุนไปรับประทานถึงแม้คุณยี่สุนจะไม่มีการอะไรผิดปกติก็ต้องรับประทานยาลดความดันอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อควบคุมระดับความดันโลหิตสูงให้อยู่ในเกณฑ์ตามที่หมอต้องการเป็นการป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงเช่นภาวะไตเสื่อมเรื้อรังแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองแล้วก็หัวใจนะครับ
ได้เลยค่ะหมอคุณหมออธิบายดีดีแต่ว่าฉันฟังไม่ค่อยทันค่ะคุณหมอสรุปให้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ได้เลยครับโดยสรุปนะครับในวันนี้นะครับขอให้คุณยี่สุนนะครับปฏิบัติตัวตาม3ข้อหลักนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกนะครับก็คือ ต่อให้คุณยี่สุนเนี่ยไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลยก็ให้มาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่2นะครับควรจะต้องงดการรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด ทานยาลดความดันให้สม่ำเสมอตามที่หมอสั่งนะครับและข้อสุดท้ายเลยครับข้อที่3ที่มีความสำคัญมาก ในกรณีที่คุณยี่สุนเป็นโรคความดันโลหิตสูงควรจะต้องมีการตรวจคัดกรองการทำงานของไตอย่างน้อยปีละ1ครั้งครับ
ทั้งตรวจเลือดกับปัสสาวะเลยนะหมอนะค่ะโอเคได้เลยค่ะคุณหมออธิบายดีมากเลยยังไงคราวหน้าขอนัดเป็นคุณหมอคนเดิมได้ไหมคะ
ใช่ครับผม ได้เลยครับคุณยี่สุนเดี๋ยวผมรีบทำนัดให้ครับ
คุณหมอมีอีกอย่างหนึ่งนะ เคยมีใครบอกคุณหมอไหมว่าคุณหมอหน้าเหมือนพระเอกละครเลย
เรื่องไหนล่ะครับคุณยี่สุน
เรื่องนั้นไงคุณหมอเรื่องที่พระเอกเป็นหมออะชื่อว่าคุณชายพุทธิพัฒน์อะมันเรื่องเทพบุตรจุฑาเทพอะค่ะเหมือนเลยนะ
อ๋อเหมือนขนาดนั้นเลยล่ะครับไม่แน่ใจว่าเหมือนตรงส่วนไหนบ้างครับคุณยี่สุน
เหมือนตรงใส่แว่นนะหมอ
แหมคุณยี่สุนผมก็คิดว่าเหมือนกันทุกส่วนเลย
อืมหมอก็หลงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยคุณหมอคะยังไงคราวหน้าขอเจอคุณหมออีกนะคะดิฉันจะตั้งใจคุมความดันให้ดีเลยค่ะแต่ยังไงก็ตามวันนี้มาประทับใจคุณหมอมากเลยจะขอไลน์ได้ไหมหมอ
โอ้เราเจอกันแค่ที่โรงพยาบาลดีกว่านะครับคุณยี่สุน
อืมห่วงตัวด้วยได้เลยค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาเจอคุณหมอคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะลาแล้วหมอ
สวัสดีครับ เชิญคนไข้รายถัดไปเลยครับ